ธรรมะเราไม่มีความกำกวมนะ เรื่อง อิทธิปาฏิหาริย์อะไรมีไม่ใช่ไม่มี แต่สำหรับคนที่ยังมีกิเลสอยู่นะยังเชื่อถืออะไรไม่ได้ เมื่อก่อน ที่สุรินทร์สมัยหลวงปู่ยังอยู่ ทั้งพระทั้งเณรที่ชอบเล่น รู้โน่นรู้นี่ เห็นผีนี่เรื่องปกติเลยนะ เห็นไปเห็นมาแยกไม่ออก ที่มันนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคนหรือผี เริ่มมีปัญหาแล้ว มีเณรคนหนึ่ง จิตไวมากเลย เป็นเณรนะแต่จิตไว กลางคืนเนี่ย แทนที่จะภาวนาแบบเที่ยวไปดู ว่าพระทางวัดเนี่ยองค์ไหนทำอะไรบ้างองค์ไหนภาวนาถูกองค์ไหนไม่ภาวนารู้หมดเลย เป็นพระนะกลัว ให้ฉายาเณรว่าเณรสังฆราช รู้สึกน่ากลัว หลวงปู่ว่าห้ามแล้วห้ามอีกห้ามก็หยุดไปนิดนึงเดี๋ยวก็เล่นอีก ชอบ มันสนองกิเลสออกรู้ออกเห็นได้ พอสิ้นหลวงปู่ไม่มีคนควบคุมเตลิดเลย แยกแยะไม่ออกทีนี้จิตตัวเองหรือจิตข้างนอก คุมตัวเองไม่อยู่ วันหนึ่งนั่งอยู่ในวัดนะ เห็นลิง เห็นลิงมาตัวหนึ่งนะ ก็ลืมตัวเองว่าเป็นเณรคิดว่าตัวเองเป็นลิง กระโดดขึ้นต้นไม้นะแพลวแพลวแพลวขึ้นยอดไม้ไปแล้ว พออยู่บนต้นไม้ มองลงไปที่ท้องนาเห็นควายนะ ความรู้สึกแบบควายก็เกิดขึ้น แล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้าควายอยู่บนต้นไม้ ก็ตก ควายมันไต่ต้นไม้ไม่เป็นเนี่ยตกลงมา พี่ชายเป็นพระนะพาไปหาหมอ สึกไป พอรักษาหาย กลับมาบวชอีกพอนั่งสมาธิปุ๊บจิตออกนอกทันทีเลยเพราะมันเคยชิน คุมตัวเองไม่ได้ หลายรอบนะเพี้ยนไปหลายรอบ สุดท้ายทนไม่ไหวฆ่าตัวตายเลย